สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้น้องคดีมาที่ร้าน10 บาทนะคะ เราจะมาเลือกของ8ชิ้นกันค่ะ มา เราต้องเร็วๆนะคะ น้องที่น้องคดีเลี้ยงก็คือสลาม เอาสลามสีส้มอันนี้ อันนึงเนาะ เอาสี ไหนจะน้องคดีอยากได้สีชมพู ชมพูหรือม่วงก็ได้ เราเอาสลามสีเขียวสีเขียว โอเคเขียวเต็มดี มา อันนี้ น่ารักมากทุกคน ดูเป็นสติกเกอร์ ซื้อไปสักอันหนึ่งดีกว่า เอา ลายนี้ดีกว่านี่ เอาสองอันเนาะ เอาอันนี้ กับอันนี้ นี่3ชิ้น อันนี้สกอตเทป โคตรจิต หรือว่าเราพอดีอยากได้อันนี้สักอันหนึ่งค่ะ เป็นสกอตเทป นี่ ที่ว่ารู้สึกที่จะเอาไปติดแบบ ติดเขาเรียกว่าอะไรอะ ติดเพื่อแบบ แล้วคดีทำงานถึงพอดีคดีจะมาซื้อ เอานี้สักอันไหม เพื่อนๆ แต่อันนี้มันเป็นแบบ เอาออกมาแล้วต้องใช้เลยอะ อยากได้ที่เอาออกมาแล้วแบบติดได้เปิดโอ้ สร้างงาน น่าจะอยู่ตรง นี้แหละโอ้
อืม
ตายแล้ว
เอา
ดีเอาอันนี้สักอันดีกว่า
กี่อันละ
เดี๋ยวน่าจะ4แล้วแหละ
อืม
ก็อยากได้นะ เอาวันนี้ไป5ดีกว่า อันนี้ซื้อฝากตึงไหมที่ตักเยี่ยวแมวขี้แมว แต่ว่าอันนี้ เสียตังค์มานี่ฮาเลยนะ เดี๋ยวต้องจะเอาเข้าที่ โอเคดีว่าอยากจะที่ นี่เป็นสมุด แต่เรามีแล้วทุกคน แล้วนี่เอาไว้ก่อน นี่บล็อกไม้
อันนี้อะไรเนี่ย
เป็นเอ้ยเดี๋ยว
สกอตเทป
ขึ้นเลย โอ้สกอตเทปอันนี้เราน่าจะมีแล้ว
อ๋อสกอตเทปมีแล้ว
เราน่าจะมีแล้ว เรามาพวกแบบหาพวกแบบเครื่องเขียนอะ ดูข้างบนๆนะคะทุกคน ตังน่ารักมาก กระเป๋าตังน่ารักมาก อันนี้ก็น่ารักนะแต่เราเล่นไม่ได้ อดเลย ถุงเท้า
ตรงนู้นก็มีนะน่ะ
นี่เรามาดูตรงนี้ดีกว่า
นู่นน่ะตรงนู้นน่ะ ไปดูซิ
โอ้ ตรงนี้เรามาดูตรงนี้ ดูตรงนี้กันก่อน
อืม
มีที่เล่นกับแมวด้วย
เออ
เอากล่องไปสักอันนี้ เราที่จะ 3 4 5 6 6 ชิ้น เหลืออีก2ชิ้นค่ะ เหลืออีก2ชิ้น
อ่า ไป ลองดูซิ
ของเยอะแยะบ้านเก็บก็ซื้อไปหมดแล้ว
อืม เอาอะไรอีก
เก็บไปหมดแล้ว นี่คืออะไร เฮ้ย
อันนี้คืออะไร
ที่ทำให้หน้ามันขาวขึ้นเหรอ ทำให้ตัว
ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน
โอเค
อ๋อเม็ดมาหน้า
เราไม่เอาดีกว่า
อันนี้ใส่แอลกอฮอล์แล้วฉีดได้ใช่ไหม ได้ค่ะฉีดได้เป็นฝอย
โอ้ย
มาถือให้ก็ได้
มัน กิน
ถือให้อ่ะ อ่า ลองไปดูตรงอื่นสิ เอาที่ถูกใจเหลือกี่ชิ้นครับ
2ค่ะ
สองโอเค
ได้ยังคะน้อง
อันนี้เป็นน้องแมวอะค่ะทุกคน น้องแมวเนี่ยมันตื่นไฟ
ได้ยังคะน้องคิดี
อันนี้คือเลือกยากแล้วค่ะ เดี๋ยวแต่ว่าเราไปดูตรงนู้นดีกว่าเฮ้ย พี่
ของเติม หยิบไปถึงหนูแย่หยิบเอง
เราดินสอ
หืม
เราดินสอน่ารักมากทุกคนเนี่ยค่ะ
กบเราดินสอเหรอเอาใช่เหรอ
มันจะเป็นรูปวัวแล้วก็มีตรงก้นวัวนะคะจะเหลาดินสอตรงก้นของวัว
หลบหน่อยหลบหน่อยแล้วหลบให้พี่เขาก่อน
เรามีเยอะ เรามีเยอะแล้ว
ไป
นี่เรามาหาที่แม็กกระดาษเขาเรียกว่าอะไรอะที่แบบตัดกระดาษให้เป็นรูปอะ
อืม
นี่ที่ตัดกระดาษที่ตัดกระดาษนี่
ไหน
ตัดเป็นรูปอะไรใช่ไหม ใช่ที่ตัดกระดาษไหมเนี่ย
ใช่ไหมใช่หรือเปล่า
เอ้ยเหลืออีก2ชิ้นแล้วก็ซื้อนี้2อันพอดีเลยไหม
ใช่ไหม
ถามพี่เขาดูไหม ลองถามพี่เขาดูก่อนป่ะ
น้องคิดีได้หรือยังคะ
ไหนเดี๋ยวขอถือไว้ก่อน ถือไว้
คือชิ้นไม้กระดาษ
อ๋อไม่ใช่ที่เก็บแปรง
โอ้ยที่เก็บแปรงน่ารัก
ที่เก็บแปรงสีฟัน
ที่เก็บแปรงสีฟันเนี่ยพอดีซื้อไปอันหนึ่งดีกว่า
เหรอ
เอารูปน้องแพนด้าหนึ่ง
เอาอันไหนนะครับ
เอารูปน้องแพนด้า
เอาน้องแพนด้าหนึ่งโอเค
นี่นะคะเราได้น้องแพนด้ามา
ครับ
เหลืออีกหนึ่งชิ้น
ยังขาดอีกอันหนึ่ง
ด่วนเลยค่ะน้องคิดดี
อีกหนึ่งชิ้นอีกหนึ่งชิ้น
อันนี้ไง
อันนี้กับเหล่าดินสอ
นี่ เนาะ
เหมือนกัน
มีแล้วใช่ไหม
อันนี้ เนี่ยเดี๋ยว นี่มันคืออะไรดูก่อน เดี๋ยว นี่คืออะไร
อ่ะอันนี้อะไรกาว
เก้า
น้องคิดดีกล่องนี้ก็สวยนะคะ
มันคืออะไร
เอาไปใส่ของกระจุงกระจิ้งของน้องนะคะ
เป็นกล่อง
ค่ะแล้วมีอีกหลายแบบน้องคิดดีดู
หนอกล่องแบบนี้
น้องคิดดีอาจจะเนี่ยมีแบบมีลายรูปหัวใจด้วยนะคะ
อันนี้เป็น จอน่ารักจอน่ารัก
อันนี้ก็เป็นกาวใช่
จอน่ารักมาก
เอาไปได้ครับเอาไปได้
อันคิดดีเอา กาวอันหนึ่ง คิดดีเอากาวโอเคค่ะครบ10
โอเค อ้าวไป
ชิ้นนะคะ
โอเคไปตรงนู้น
เดี๋ยวเราจะไปหยอดตู้กาชาปองกันค่ะ
ไป
มาเดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์
ไปตรงนู้นค่ะ
น้องคิดดีครบยังคะ
ไป
ครบแล้วค่ะ
โอเคค่ะ
เอาไป
เก่งมากค่ะ
แล้วเราลอง อันนี้ปูนปัตเตอร์แล้วก็มี
8 ชิ้นใช่ไหมคะลูก
ค่ะ
ของน้อง8ชิ้นใช่ไหมคะ
เหลือของยายที่ฝากไปก็น่าจะเป็น10
7 8 9 10 11 110 บาทจ้า
110 บาท ไป
น้องขา
ถือค่ะ
ขอบคุณค่ะลูกขอบคุณค่ะไปลูกไป
เราก็ได้
จ้า
เอา
ลูกไป
มาครบแล้วค่ะ
ไป
เรามูฟเลย
ต่อไป จะหยอดกาชาปอง น่าจะเลี้ยวไปทางนู้น
เอาไปเดินเลยเดิน
นี่นะคะเพื่อนๆตอนนี้น้องคดีก็ได้มาเจอตู้กาชาปองเลยนะคะนี่ค่ะน้องคดีจะหยอดอันนี้อันนึงนะคะแล้วก็อันนี้อันนึงค่ะลูกเด้งอันนึงอันนี้ลูกเด้งนะคะแล้วส่วนอันนี้ก็จะเป็น แบบของเล่นนะคะ เราจะมาหยอดตู้ที่เราไม่เคยหยอดนะคะก็คือตู้นี้ค่ะ ไอซอมันก็น่าจะหยอดมาทางนี้ไหม มาเราเริ่มมาหยอดนะคะ อุ้ย นี่ค่ะทุกคน10 บาทนะคะเราก็ต้องขายอันนี้มาก่อน ที่เราจะได้หยอดเหรียญไปได้ค่ะ นี่นะคะเราหยอดลงไปแบบนี้นะคะแล้วหลังจากนั้นเราก็หมุนค่ะเราไม่มีทางเลือกนะคะ แต่รู้อย่างเดียวว่าเราต้องหมุนไปทางไหนล่ะ เฮ้ย ลูกไหนมันจะขยับเนี่ย เอา หวยลูกนา หวย ไม่อยากได้เลยทุกคนดูดิน่ากลัวก็น่ากลัว หวย
โอเคมึนมึน
เดี๋ยวเรามาหยอดอันนี้กันเลย
โอเค
หนูไม่อยากเลยอันนี้ให้แน่ ถ้าเกิดว่าน้องคดีได้ตัวคนอีกอะ อะไร โอ๊ย
เอ้า ได้อะไรไหนขอดูหน่อย ขอดูหน่อย เอาใส่ไว้ในนี้ ได้อะไรมา
ได้คน
ไหน ไหนใช่เหรอ อ๋อใช่เอาใหม่เอาใหม่อันนี้แต่ขอเอาใหม่ ให้เลือกอีกหนึ่งรอบนะโอเคไหม